ในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเกม Honkai Star Rail ของเราก็จะมีการอัปเดตเข้าสู่ patch 3.1 กันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการอัปเดต patch ในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับตู้กาชาตู้ใหม่อีกเหมือนกันเนาะซึ่งในครึ่งแรกนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดตัวของตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างในส่วนของน้อง Tribbie โดยมาพร้อมกับการ rerun ของน้อง Yunli ส่วนตัวละครสี่ดาวก็จะมี 3 ตัวด้วยกันนะครับได้แก่ตัวของ Lynx Hook แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นกุยไนเฟิร์นั่นเองดังนั้นก็เหมือนเช่นเคยเลยนะครับว่าพอเราทราบรายนามตู้กาชาประจำ patch เรียบร้อยแล้วนะครับพอจอก็จะมารีวิวให้ฟังเนาะว่าตัวละครในตู้กาชาเหล่านี้นะครับมีความเก่งมากน้อยแค่ไหนในเชิงของ meta รวมถึงว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะอัปเกรดตัวละครเหล่านี้เพิ่มเติม light cone ประจำตัวของตัวละครพวกนี้นะครับมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน หรือว่าการเลือกเปิด Eidolon นั้นจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับก็มาช้าดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องวจอไว้แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นจากตัวละคร 5 ดาวกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวละครตัวแรกนะครับจะเป็นตัวละคร 5 ดาวตัวใหม่ใน path ประสานนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของน้อง Tribbie สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับพอจอได้โอกาสในการเข้าร่วม Content Creator Experience Server นะครับแล้วก็เอาข้อมูลของตัวละครมาทำเป็นคลิปพรีวิวตัวละครให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว ใครที่อยากได้ข้อมูลแบบละเอียดๆนะครับสามารถไปดูในคลิปนั้นกันได้ ส่วนในคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามีตัวละครรวมถึง light cone ต่างๆที่ต้องรีวิวค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นส่วนตัวพอจอจะขอสรุปแบบสั้นๆให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับสำหรับ Tribbie นะครับต้องบอกว่าจุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับหลักๆ แล้วคือเรื่องของความหลากหลายในการจัดทีมเลยทุกคน ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆเอา Tribbie ไปเล่นในทีมแบบไหนนะครับก็มักจะ work เกือบทั้งสิ้น จากการที่ว่าตัวเขาเองนะครับมี buff ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานั้นมีค่าความทะลวงธาตุเพิ่มขึ้น 24%และนอกจากนี้นะครับในขณะที่วง ulti ของตัว Tribbie กำลังทำงานอยู่ monster ก็จะเปราะบางนะครับทำให้โดน damage แรงขึ้นอีก 30%เลยอีกด้วย ซึ่งทั้งสอง buff นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น buff ที่สามารถ buff damage ได้เกือบทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage ทั่วๆไปนะครับที่สามารถติดค่า critical ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ damage break หรือว่า damage dot ก็ตาม buff ทั้ง 2 อย่างนี้ก็สามารถ buff ได้ทั้งหมดนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถเล่นกับตัวละคร carry ได้หลากหลายมากๆ จะเป็นทีม hyper carry นะครับทีม summon ทีมเบรกส่วนใหญ่แล้วใส่น้องเข้าไปก็มักจะมีประโยชน์กับทั้งหมด และนอกจากเรื่อง buff แล้วนะครับ Tribbie ก็ยังมีความสามารถในการทำ damage เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมของเราด้วย ยกตัวอย่างเช่น damage จาก skill ultimate นะครับหรือว่าระหว่างที่วง ulti ของตัว Tribbie กำลังทำงาน การโจมตีของเพื่อนร่วมทีมภายใต้วง ulti นั้นนะครับก็จะมี damage เสริมของ Tribbie แถมให้ด้วย รวมถึงว่านะครับเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเราทำการกด skill ultimate ใช่ไหมครับ Tribbie ก็จะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องแถมให้อีกเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการเติม damage ที่ขาดนะครับแล้วก็ช่วยในการจัดการ monster ลูกน้องได้ดีประมาณนึงเลย ก็นับว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์ใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่า Tribbie เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้หลายทีมก็จริง แต่ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับ Tribbie อาจจะไม่ค่อยมีทีมที่ดีที่สุดเยอะขนาดนั้น ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับใส่ Tribbie เข้าไปก็มักจะไม่ใช่เป็น best in slot มักจะเป็น second หรือว่า third best in slot ซะมากกว่า เหตุผลหลักๆนะครับเป็นเพราะว่า buff ที่ Tribbie แจกนะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความหลากหลายในการเอาไปใช้ได้หลายทีมก็จริงนะครับแต่ปริมาณ buff นั้นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะน้อยกว่าตัวละครประสาน 5 ดาวตัวอื่นพอสมควรเลยทีเดียวเนาะดังนั้นทีมที่จะสามารถใช้ประโยชน์จาก Tribbie ได้ดีจริงๆนะครับจะต้องเอาประโยชน์ในแง่ของการทำ damage ของตัว Tribbie เนี่ยเอามาใช้งานด้วย ซึ่งณปัจจุบันนะครับอาจจะมีแค่ทีมเดียวที่เห็นชัดๆนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของทีมเดอะเฮอร์ต้าเท่านั้น ที่การโจมตีหมู่ของ Tribbie นั้นจะช่วยทำให้เดอะเฮอร์ต้าของเราสามารถเก็บพลังงานได้ไวมากขึ้น รวมถึงก็สามารถเก็บ stack Interpretation นะครับได้ง่ายมากขึ้นด้วย หรืออีกทีมที่น่าสนใจนะครับก็อาจจะเป็นทีมในอนาคตทุกคนที่มีการเล่นเกี่ยวกับเรื่องของค่า HP เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะตัวของ Tribbie จะมี test อยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าตัวเขาเองนะครับจะเพิ่มค่า HP ตามค่า Max HP รวมของเพื่อนร่วมทีม ซึ่ง HP ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับก็ส่งผลทำให้น้องเนี่ยสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้น เพราะ Tribbie เป็นตัวละครที่สเกลตามค่าพลังชีวิตนั่นเองเนาะส่วนในทีมอื่นๆนะครับการใช้งานตัวละครประสานตัวอื่นเนี่ยจะเหมาะมากกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของทีมเฟยเซียวนะครับถึงแม้ว่า Tribbie จะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องช่วยเก็บ stack ให้กับตัวของเฟยเซียวได้ก็จริง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วจะไม่ได้ดีเท่ากับโรบินนะครับที่มีความสามารถในการเรียก action ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมนะครับในทุก 2 turn ของตัวเฟยเซียว ซึ่งโดยรวมแล้วสามารถเก็บ ulti ให้กับตัวของเฟยเซียวได้เยอะกว่า Tribbie นะครับรวมถึงว่าโรบินเองก็ยังมีความสามารถในการ buff damage ท่าไม้ตายให้กับตัวของเฟยเซียวได้ปริมาณมหาศาลอีกด้วย หรือว่าในส่วนของทีมจิงหยวนนะครับ Tribbie ก็ไม่สามารถเข้ามาแทนที่ซันเดย์ในทีมของจิงหยวนได้ ยังไงซะเพื่อนๆก็ต้องใช้ซันเดย์เนาะและ Tribbie เองก็เป็นตัวเลือกที่แย่กว่าโรบินในฐานะของตัวละคร support ตัวที่ 2 ในทีมอีกด้วย ก็อาจจะมีบางกรณีนะครับที่ Tribbie เก่งกว่าหรือว่าอาจจะเก่งเท่าๆกันได้ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆเอาทีมของจิงหยวน ไปเจอกับบอสนิคาดอร์เป็นต้น เพราะบอสตัวนี้นะครับเล่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำลาย stack เกราะรบใช่ไหมซึ่งมันต้องการการโจมตีถี่ๆนะครับถึงจะสามารถทำลายเกราะรบได้ดี การที่ Tribbie นั้นมี damage ด้วยนะครับก็คือกด ulti แล้วทำ damage ด้วยใช่ไหมรวมถึงว่าเวลาที่เพื่อนร่วมทีมกด ulti ไปปุ๊บก็จะมีการโจมตีต่อเนื่องออกไปด้วย ก็ช่วยทำให้เรานั้นสามารถทำลายเกราะรบได้ง่ายกว่าใช่ไหมครับ Tribbie ก็อาจจะดูดีกว่าหรือว่าดีเท่าๆกันกับโรบินในกรณีแบบนี้เนาะแต่ว่าในกรณีทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว Tribbie มักจะเป็นตัวเลือกที่แย่กว่าโรบินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปจากที่พอจอกล่าวมาทั้งหมดนะครับส่วนตัวพอจอมองว่า Tribbie เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังมีตัวละครประสาน 5 ดาวยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น พอจอมองว่าเปิด Tribbie เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มมากๆเนาะเพราะ Tribbie นั้นมีความหลากหลายในการจัดทีมจริงๆและดูเหมือนกับว่าในอนาคตนะครับก็จะมีทีมเพิ่มเติมด้วย แต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีตัวละครประสาน 5 ดาวใน ID เยอะอยู่แล้วนะครับรวมถึงว่าตัวละคร carry gen ใหม่ๆนะครับเช่นในส่วนของเดอร์ต้าหรือว่าตัวละครสเกลตาม HP ต่างๆในอนาคตนะครับเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้อยากเปิดมาเล่นขนาดนั้น ในกรณีแบบนี้นะครับการเปิด Tribbie เข้ามาใน ID ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอัปเกรดทีมเดิมๆที่เรามีอยู่ขนาดนั้นเนาะอาจจะช่วยเหลือแค่ในแง่ของการจัดทีมนะครับก็คือในการลง MLC หรือว่า End Game Content ต่างๆนะครับเราจะจัดทีมได้ง่ายมากขึ้น เพราะเรามีตัวละครประสานมากขึ้นใช่ไหมครับเพื่อนๆก็อาจจะเอา Tribbie นะครับไปไว้ห้องบนในส่วนของโรบินเอามาใช้ห้องล่างแทนอะไรแบบนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วตัวละครนี้ก็จะประมาณนี้เนาะตัวละครต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Yunli นะครับ Yunli นั้นเป็นตัวละครใน path ทำลายล้าง damage กายภาพ ที่มี mechanic หลักนะครับในการทำ damage คล้ายๆกับในส่วนของคาร่าก็คือผ่านการ counter damage นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า Yunli นั้นเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดมากกว่าคาร่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับจากการที่ว่าหนึ่งเลยก็คือตัวคูณในการ counter damage แต่ละครั้งของเขานะครับสูงกว่าคาร่าพอสมควร damage AOE นั้นก็กว้างกว่าด้วยนะครับอย่างในส่วนของตอนที่เราไม่ได้กด ulti ใช่ไหมครับคาร่าเวลาที่เขาสวนกลับ damage ออกไปก็โจมตีเป็นเป้าเดี่ยว ในขณะที่ตัวของ Yunli นั้นโจมตีเป็นเป้า 3 แล้วก็ถ้าเทียบตอนที่เรากด ulti ไปแล้วนะครับคาร่านั้นโจมตีเป็นเป้า 3 แต่ว่า Yunli นั้นก็ตี monster ทั้งสนามเลยเพราะงั้น AOE ดีกว่ามากจริงๆนะครับและนอกจากนี้นะครับตัวของ Yunli นั้นยังมีความสามารถในการ buff ตัวเองหรือว่า self buff ที่ดีมากๆด้วย จากการที่ว่าตัวเขานะครับเวลาที่เขากด ulti ไปแล้วเนี่ย ค่า Critical Damage ของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 100%เลยทีเดียวนะครับ เป็นค่า status ที่เยอะมาก และตัว Yunli เองยังมี test ที่ช่วยทำให้เวลาที่ Yunli ทำการเคาน์เตอร์ในแต่ละครั้ง ตัวเขาก็จะได้พลังงานเยอะกว่าปกติด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัวของ Yunli นั้นนะครับมีปัญหาพลังงานน้อยกว่าคาร่ามากๆเลยนั่นเอง เพราะส่วนตัวพอจอมองว่า Yunli นั้นก็นับว่าเป็นตัวละครตัวนึงเลยนะครับที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเนาะแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของ Yunli เองนะครับก็มีข้อจำกัดอยู่บางประการเหมือนกัน ข้อแรกเลยนะครับก็คือตัวของ Yunli นั้นค่อนข้างจะหิว LC ประจำตัวของเขามากๆเลยนะครับ Yunli เป็นตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการ counter attack ใช่ไหมครับ ซึ่ง monster ก็ต้องโจมตีโดน Yunli ก่อนถึงจะสามารถ counter damage ได้ เพราะงั้น light cone ประจำตัวนะครับที่เพิ่มความสามารถในการหลอกล่อ monster ของตัว Yunli นะครับก็เลยสำคัญมากๆ Yunli ที่เปิดประจำตัวกับไม่เปิดประจำตัวเนี่ยนะครับ damage ค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ข้อที่2นะครับก็คือ Yunli นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างอาศัยความชำนาญในการเล่นค่อนข้างสูงทุกคน เพราะว่าคุณเนี่ยต้องกด ulti ตอนที่ monster จะทำการโจมตีเท่านั้นใช่ไหมครับ เราไม่ได้สามารถกดแบบทิ้งๆขว้างๆได้ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุก action ของตัว monster ด้วยนะครับที่เราจะสามารถกด ulti ได้ เพราะมันก็จะมีบาง action ของตัว monster เหมือนกันนะครับที่เป็นลักษณะของการแค่ buff ตัวเอง หรือว่าการแปะ debuff ใส่เรา ซึ่งถ้าพวกนั้นมันก็ไม่นับว่าเป็นการโจมตีนะครับดังนั้นเราก็จะไม่สามารถกด ulti เพื่อทำการเคาน์เตอร์ท่านั้นๆได้ เพราะงั้นนอกจากจังหวะในการกด ulti ต้องแม่นแล้วนะครับ คุณก็ต้องสามารถจดจำท่าของตัว monster ได้ด้วย ผู้เล่นที่กด auto บ่อยๆนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้สนใจ mechanic ของตัว monster เยอะขนาดนั้น ก็อาจจะไม่ค่อยชอบตัวละครนี้มากอ่ะแล้วก็อีกข้อจำกัดหนึ่งนะครับที่ต้องพูดถึงเอาไว้นะครับก็คือตัวของ Yunli เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างขึ้นกับสถานการณ์เยอะกว่าตัวละครปกติทั่วๆไป ก็คือแม้เพื่อนๆนะครับจะเข้าใจ mechanic ของ Yunli ได้ดีนะครับเข้าใจจังหวะในการกด ulti ของ Yunli แล้ว รู้จัก moveset ของตัว monster ครบถ้วนหมดแล้ว แต่ว่าถ้า content นั้นๆนะครับเป็น content ที่ monster ไม่ค่อยได้ตีเรา สุดท้ายเราก็จะไม่ค่อยได้สามารถทำ damage ได้อยู่ดีเนาะก็คือพึ่งแต่ฝีมือไม่ได้นะครับ monster ต้องมีความเอื้ออำนวยต่อการเล่นของตัว Yunli ด้วยนะครับโดยสรุปแล้วส่วนตัวพอจอก็เลยอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆเปิด Yunli สักเท่าไหร่เนาะเหตุผลไม่ใช่เพราะว่าน้องไม่เก่งนะครับเพราะว่าในบางสถานการณ์ที่ monster ตีบ่อยๆทีๆนะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของบอสฮูเล่เนี่ยในสถานการณ์แบบนี้นะครับต้องบอกว่า Yunli นั้นยิ่งกว่าแบะอีกนะครับแถมต้องบอกว่าการเคาน์เตอร์สวน damage กันไปกันมาเนี่ยนะครับดูกี่ทีกี่ทีก็เป็นภาพที่ค่อนข้างมันมากๆ แต่ที่พอจอไม่ค่อยแนะนำให้เปิดตัวละครนี้นะครับเป็นเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีตัวละคร carry หลายๆตัวนะครับที่เก่งพอๆกับในส่วนของ Yunli หรือว่าอาจจะเก่งกว่าในส่วนของ Yunli แต่ว่าเงื่อนไขในการเล่นนะครับไม่ได้สูงเท่ากับตัวละครตัวนี้ ก็คือถ้าเราไปเปิดตัวละครตัวอื่นเนี่ยเราอาจจะสามารถเล่นเกมได้ง่ายกว่าอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงณปัจจุบันนะครับ Yunli ก็ค่อนข้างจะมีทีมที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆแล้วเนาะนั่นหมายความว่าตัวน้องเองนะครับก็อาจจะไม่ได้มีช่องในการอัปเกรดทีมให้ดียิ่งขึ้น ตามการเปลี่ยนแปลงของ meta ในอนาคตมากมายขนาดนั้นแล้วนะครับส่วนตัวพอจอก็เลยอาจจะไม่ค่อยแนะนำมากแต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้ารักถ้าชอบน้องอวยน้องจริงนะครับก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับยังไงซะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเนาะแค่ว่าพอจอแนะนำว่าเผื่องบไว้เปิดในส่วนของ light cone ประจำตัวเพิ่มเติมนิดนึงก็ดี จะได้สามารถเล่นน้องได้อย่างมีความสุขนะครับอ่ะส่วนตัวละครสีดาวในรอบนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนไปทางแย่นะครับคือไม่ได้บอกว่าตัวละครสีดาวพวกนี้ไม่เก่งแต่อย่างใดนะครับเอาจริงแล้วช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเพียงแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับที่ว่าเราเปิดตัวละคร 5 ดาวเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงที่ monster เลือดเยอะนะครับแล้วก็ต้องการ DPS ที่สูงมากขึ้นแล้วเนี่ย ผลงานของตัวละครสีดาวพวกนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับตัวละครสีดาวบางตัวเช่นในส่วนของเพล่าทิงยุนกาลาเกอร์อะไรแบบนี้นะครับทางช่วงต้นเกมและช่วงท้ายเกมดีทั้งหมดอะไรแบบนี้เนาะพอจอเลยมองว่าตัวละครสีดาวในรอบนี้ค่อนข้างจะกลางๆค่อยไปทางแย่นั่นเองนะครับมาเริ่มที่ตัวละครตัวแรกกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Lynx เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่มีความคล้ายกับในส่วนของนาตาชามากๆเลยนะครับ skill ต่อสู้ heal เดี่ยวนะครับ skill ultimate heal ทั้งทีมเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีความสามารถบางอย่างนะครับที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการล้าง debuff เป็นต้นนาตาชาเนี่ยนะครับจะสามารถล้าง debuff ได้แค่ผ่านการใช้งาน skill ต่อสู้ของเขาใช่ไหมครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องรอให้ถึง turn ของนาตาชาก่อนแล้วเราก็สามารถล้าง debuff ได้แค่ทีละคนเท่านั้นในขณะที่ Lynx นะครับก็คือจะสามารถล้าง debuff ได้ผ่านการใช้งาน skill ultimate นะครับซึ่งมันเป็นการล้าง debuff ทั้งทีมใช่ไหมครับปริมาณ debuff ที่เราสามารถล้างได้มันก็เยอะมากกว่านะครับแล้วก็เราก็สามารถล้างนอก turn ของตัว Lynx ได้ด้วยเพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือเราอาจจะไม่ได้ล้างได้บ่อยขนาดนั้นใช่ไหมครับเพราะว่า ulti มันก็ไม่ได้มาบ่อยๆใช่ไหมก็ต้องเก็บเอาไว้ใช้ในจังหวะที่สำคัญจริงๆแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ตัวของ Lynx มีแต่ว่านาตาชาไม่มีนะครับก็คือเวลาที่ Lynx นั้นทำการกด skill ต่อสู้ใส่ตัวละครใน path ทำลายล้างหรือว่า path อนุรักษ์ตัวละครเหล่านั้นนะครับก็จะมีค่าการหลอกล่อ monster ที่สูงมากขึ้นนะครับซึ่งส่วนตัวพอจะมองว่าการเอา Lynx เข้ามาในตู้นี้ค่อนข้างจะ make sense มากๆเพราะว่าเรามีในส่วนของ Yunli ใช่ไหมครับซึ่งก็อย่างที่พอจอบอกไปเลยนะครับว่า Yunli เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องการค่าการหลอกล่อ monster ที่สูงเพื่อที่ว่า monster จะได้ตีเขานะครับแล้วก็สามารถ counter damage ได้เพราะฉะนั้นการที่ Lynx มาในตู้กาชารอบนี้นะครับก็ทำให้ผู้เล่นใหม่ที่คิดจะเปิดในส่วนของ Yunli มานะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับก็จะมี combo ดีๆใช้1 combo นะครับก็คือ Lynx คู่กับ Yunli นั่นเองนะครับคือจริงๆแล้ว Lynx ก็เป็นตัวละครที่ได้รับแจกมาจากในส่วนของการเล่น MOC อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ได้เปิดในส่วนของ Eidolon เพิ่มเติมเพื่อทำให้ combo นี้มันเก่งมากขึ้นแล้วก็ในอนาคตนะครับที่เราเข้าสู่ช่วง end game เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงว่ามีตัวละครสายเฟื่องฟูตัวอื่นนะครับใช้งานเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยเปลี่ยน Lynx ออกแล้วก็ใช้งานเป็นตัวละครตัวอื่นแทนก็ได้นะครับดังนั้นก็นับว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ดีในช่วงต้นเกมมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นส่วนตัวพอจอก็ขอแนะนำในส่วนของ Eidolon เพิ่มเติมไว้นิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตัวของ Eidolon ของตัว Lynx นะครับเอาจริงๆแล้วที่สำคัญหลักๆแล้วจะมีอยู่ประมาณ 2E ด้วยกันทุกคน อันแรกจะเป็น E1 นะครับที่มีส่วนช่วยทำให้เวลาที่ Lynx นะครับทำการ heal เพิ่มทีมที่เลือดต่ำกว่า 50% ลงไป ปริมาณการ heal ของ Lynx เนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของการเอาตัวรอดให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ E2 นะครับที่ช่วยทำให้ skill ต่อสู้ของ Lynx นะครับเวลาที่คุณกดใช้กับตัวละครตัวไหนนะครับก็สามารถต้าน debuff ได้ 1 ครั้ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าตัวของ Lynx เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ผ่านการใช้งาน skill ultimate เท่านั้น ซึ่งจังหวะไหนนะครับที่ ulti ของเราไม่ได้พร้อมใช้แต่ว่า monster กำลังจะมีการแปะ debuff สำคัญใส่ตัวละคร carry ของเราแล้วเพื่อนๆก็สามารถกด skill ต่อสู้นะครับให้กับตัวละคร carry ตัวนั้น เพื่อต้าน debuff ตรงนั้นไปก่อนได้ ก็นับว่าเป็น Eidolon ที่ค่อนข้างดีสำหรับ Lynx มากๆเลยทีเดียวเนาะส่วน E อื่นๆนะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้ว ก็จะมีในส่วนของ E4 นะครับที่ช่วยทำให้ skill ต่อสู้ของ Lynx เนี่ยนะครับสามารถเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม 1 คนได้ แต่ก็ต้องบอกว่าค่าพลังโจมตีที่ได้จาก E4 ตรงนี้นะครับค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับรวมถึงระยะเวลาของ buff นั้นก็ค่อนข้างสั้นด้วยก็คือแค่ turn เดียวเท่านั้นทำให้ตัวละครที่สามารถหยิบไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับก็ต้องเป็นตัวละครที่ speed น้อยๆใช่ไหม เช่นในส่วนของคาร่าหรือว่าในส่วนของ Yunli เป็นต้น ส่วนตัวละครสเกล ATK อื่นๆนะครับที่มีการทำ speed ร่วมด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากนะครับส่วน E6 นะครับก็ต้องบอกว่าก็ดีกับตัวละคร carry บางประเภทนะครับก็คือตัวละคร carry scale ตาม HP นะครับคือโดยปกติแล้ว skill ต่อสู้ของ Lynx นะครับเวลาที่คุณกดใส่ตัวละครตัวไหนเนี่ยตัวละครตัวนั้นนะครับก็จะมีค่า HP เพิ่มขึ้น แต่พอคุณมี E6 ปุ๊บนะครับปริมาณ HP ที่เพิ่มขึ้นตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเยอะมากขึ้นไปอีก รวมถึงว่าตัวละครที่ได้รับ buff จากในส่วนของ skill ต่อสู้ตรงนี้ไปด้วยเนี่ยนะครับก็จะมีค่าต้านสถานะเพิ่มเติมด้วย ก็ทำให้ตัวละครที่สเกลตาม HP นะครับเช่นในส่วนของเบรดนะครับมีความเก่งขึ้นอีกนิดหน่อยด้วย ต่อมาจะเป็นน้องฮุกนะครับก็เป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟนะครับ damage ส่วนใหญ่ของน้องฮุกนะครับหลักๆแล้วจะเป็นลักษณะของเป้าเดี่ยวซะเยอะเนาะก็คือ skill ต่อสู้ก็เป็นเป้าเดี่ยวนะครับ skill ultimate นั้นก็เป็นเป้าเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีเป้า 3 อยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็คือหลังจากที่เพื่อนๆนั้นใช้งาน skill ultimate ของน้องฮุกออกไปใช่ไหมครับ skill ต่อสู้ของน้องฮุกก็จะรับการเสริมพลัง 1 ครั้ง ซึ่งไอการเสริมพลังในครั้งนั้นนะครับก็จะเป็นการโจมตีเป้า3นั่นเองเนาะและนอกจากนี้นะครับน้องฮุกยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวน้องฮุกนะครับเขาจะมีการทำ damage ได้มากขึ้นนะครับในกรณีที่เขาทำการโจมตีใส่ monster ที่ติดสถานะเผาไหม้อยู่นั่นเองนะครับโดยภาพรวมตัวละครนี้ก็จะประมาณนี้ก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ช่วงต้นเกมเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวละคร carry damage ธาตุไฟสักตัวหนึ่งเพื่อนๆก็สามารถปั้นน้องฮุกมาใช้งานได้นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าในช่วงต้นเกมนะครับตัวละคร carry ที่เขาแจกมาเช่นในส่วนของตั้นเหิงนะครับเซอร์วอลนะครับ MC ใน path ทำลายล้างอะไรแบบนี้นะครับต้องบอกว่าโดยภาพรวมมันเพียงพอในการใช้งานอยู่แล้วเนาะเราไม่ได้มีความจำเป็นต้องปั้นตัวละคร main carry ธาตุไฟเพิ่มแต่อย่างใดนะครับรวมถึงว่าถ้าเพื่อนๆปั้นมาแล้วนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเลือดของ monster มันเยอะขึ้นมากๆทำให้ส่วนใหญ่แล้วนะครับตัวละคร carry 4ดาวก็มักจะมี damage ไม่เพียงพอนะครับในการจบ content นั้นๆเนาะยกเว้นแต่ว่าในบางรอบนะครับที่มันตรงเงื่อนไขจริงๆยกตัวอย่างเช่นในส่วนของบอสนิคาดอในรอบนี้นะครับที่ค่อนข้างแพ้ damage AOE ใช่ไหมครับเพราะ damage AOE นั้นสามารถทำลายเกราะลบของตัวบอสได้ด้วยรวมถึงก็สามารถทำ damage ต่อเสาข้างๆบอสได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับในกรณีแบบนี้เซอร์วอลก็สามารถเอามาเล่นได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่ากับตัวละคร 5 ดาวหลายๆตัวในเกมนะครับเพราะส่วนตัวพอจอเลยมองว่าการปั้นน้องฮุกมาก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้งานมากเนาะทั้งในช่วงต้นเกมแล้วก็ในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่อยากเล่นตัวละครนี้จริงๆนะครับส่วนตัวพอจอก็ขอแนะนำในส่วนของอีดอนเพิ่มเติมมานิดนึงแล้วกันเนาะอีดอนสำคัญของตัวน้องฮุกนะครับหลักๆแล้วจะมีอยู่ประมาณ 2 ดาวด้วยกันทุกคน ดาวแรกจะเป็นในส่วนของดาว4นะครับที่ทำให้น้องฮุกนะครับมีความสามารถในการแปะ dot เผาไหม้นะครับใส่ตัวของ monster ได้มากขึ้น ซึ่งอย่างที่พอจอบอกไปนะครับว่าตัวของน้องฮุกนะครับเวลาที่เขาทำการโจมตีใส่ monster ที่มีการติดสถานะเผาไหม้อยู่ damage ของตัวเขาก็สูงมากขึ้น การที่น้องฮุกสามารถแปะเผาไหม้ได้เยอะมากขึ้นนะครับก็ส่งผลต่อ damage ของเขาโดยตรงเลยนั่นเองนะครับเป็น Eidolon ที่ดีมากๆ แล้วก็อีก Eidolon หนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ E6 นะครับที่ช่วยทำให้น้องฮุกนั้นสามารถทำ damage กับ monster ที่ติดสถานะเผาไหม้ได้แรงมากขึ้นไปอีก โดยภาพรวมแล้วดาวสำคัญสำคัญของตัวน้องฮุกก็จะมีประมาณนี้เนาะสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของกุยไนเฟินนะครับกุยไนเฟินเป็นตัวละครใน path ลบล้าง damage ธาตุไฟนะครับก็เป็นตัวละครที่มี mechanic นะครับเล่นเกี่ยวกับเรื่องของการแปะ dot damage ประเภทเผาไหม้ใส่ตัวของ monster แหละเนาะเพียงแต่ว่า dot damage ธาตุไฟที่ตัวของกุยไนเฟินแปะตรงนี้นะครับจะมีความพิเศษเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ monster จะมีโอกาสในการโดนสถานะที่เรียกกันว่า Fire Kiss ด้วยนะครับโดย monster ที่โดนสถานะ Fire Kiss ตรงนี้เข้าไป ก็จะเปราะบางนะครับแล้วก็โดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับโดยภาพรวมแล้วก็เลยเป็นตัวละครที่มีความคล้ายๆกับในส่วนของเพล่าประมาณนึงก็คือเป็นตัวละครที่ทำให้ monster ทั้งสนามนะครับโดน damage แรงขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเพล่านั้นจะทำให้ monster นั้นโดน damage แรงขึ้นผ่านการลด defense ของตัว monster ในขณะที่ตัวของกุยไนเฟินนั้นนะครับจะเป็นการแปะสถานะเปราะบางใส่ตัวของ monster นั่นเองเนาะเพราะงั้นในทีมไหนก็ตามนะครับที่มีการแย่งเพล่ากันใช้งานเนี่ยนะครับเพื่อมันก็สามารถเอาเพล่าไปใช้กับทีมนึงได้นะครับแล้วก็อีกทีมนึงก็ใช้เป็นกุยไนเฟินได้อะไรแบบนี้เนาะก็นับว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โอเคนะครับแล้วก็ที่เล่นนะครับณปัจจุบันที่สามารถหยิบไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยหลักๆแล้วก็จะไปอยู่ประมาณ 2-3 ที่ด้วยกันเนาะที่แรกก็คืออ่ะก็แน่นอนนะครับว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการแปะ dot damage ธาตุไฟใช่ไหมครับเพื่อมันก็สามารถเอาไปเล่นในทีม DoT ของตัวกราฟกาได้เช่นใน Pure Fiction บางรอบนะครับที่ monster มีการแพ้เรื่องเกี่ยวกับ dot damage อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็ monster ก็มีจุดอ่อนเป็นธาตุไฟด้วยในรอบนั้นเพื่อนๆก็สามารถใช้กุยไนเฟินได้นะครับแล้วก็อีกที่เล่นนึงนะครับก็ตามที่พอจอบอกไปเลยนะครับว่าสำหรับทีมไหนก็ตามนะครับที่เพื่อนๆใช้งานเพล่าอยู่แล้วมันแย่งใช้งานกับในส่วนของอีกทีมนึงเพื่อนๆก็สามารถเอาเพล่าไปใช้งานกับทีมนึงได้นะครับแล้วก็กุยไนเฟินก็เอาไปใช้งานกับอีกทีมนึงได้แล้วก็อีกที่เล่นนึงนะครับที่มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเอาไปเล่นกับตัวละคร carry บางตัวที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการแปะ debuff เช่นในส่วนของไอเกรอนเป็นต้น เพราะว่ากุยไนเฟินนะครับก็มีความสามารถในการแปะ dot damage ธาตุไฟใช่ไหมครับซึ่งมันก็นับว่าเป็น debuff เหมือนกันนั่นหมายความว่าการแปะ dot damage ธาตุไฟในแต่ละครั้งนะครับก็จะเท่ากับ1 stack ในการกด ulti ของตัวไอเกรอนนั่นเองเนาะก็นับว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับช่วงต้นเกมนั้นถือว่าเก่งเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ในช่วงท้ายเกมนั้นก็พอจะมีที่เล่นอยู่บ้างนะครับส่วนเรื่องของ Eidolon นะครับสำหรับน้องกุยไนเฟิร์นนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็ดีทุก Eidolon นั่นแหละเนาะเพียงแต่ว่าก็จะมีบาง Eidolon นะครับที่ค่อนข้างสำคัญกับน้องเช่นในส่วนของ E1 นะครับก็จะมีส่วนช่วยทำให้เวลาที่น้องใช้งาน skill ต่อสู้ออกไปใช่ไหมครับ monster ก็จะโดนลดต้านสถานะลง ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยทำให้เวลาที่เพื่อนๆเอากุยไนเฟิร์นนะครับไปเล่นคู่กับตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการแปะสถานะเหมือนกันเนี่ยตัวละครพวกนั้นนะครับก็สามารถลดค่าสร้างสถานะของตัวเองลงได้ และเอา status นะครับไปลงกับเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าเอาไปลงกับค่า speed เพิ่มขึ้นได้เองเนาะแล้วก็ในส่วนของ E4 ก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือเวลาที่ monster นั้นมีการโดน damage เผาไหม้นะครับตัวของกุยไนเฟิร์นนั้นก็จะได้พลังงานคืน 2 แต้ม ซึ่งก็ช่วยทำให้กุยไนเฟิร์นของเรานั้นสามารถ spam ulti ได้บ่อยครั้งมากขึ้นนะครับยิ่งในสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับที่เราไปเจอกับมอนหมู่ที่เป็นการแพ้ธาตุไฟเยอะเนี่ยบอกเลยว่าดาวนี้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Eidolon 6นะครับที่ช่วยทำให้สถานะ Fire Kiss นะครับมี stack เพิ่มขึ้น1 stack ตรงนี้ก็หมายความว่า monster ก็จะเปราะบางต่อ damage แรงขึ้น และก็ส่งผลทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรา สามารถทำ damage กับ monster พวกนั้นได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าทุกกลุ่มดาวของตัวกุยไนเฟิร์นนั้นนะครับก็ดีเกือบทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่จะเล่นตัวละครตัวนี้นะครับหรือว่ามีทีมที่เอาตัวละครนี้ไปใช้งานได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีในการเก็บ Eidolon ของตัวละครตัวนี้นะ ต่อมานะครับพอจะพาทุกคนมาดูในส่วนของตู้ light cone กันบ้างดีกว่านะครับเริ่มจากประจำตัวของ Tribbie ก่อนละกันเนาะประจำตัวของ Tribbie นะครับหลักๆแล้วจะเป็นการเพิ่ม damage ส่วนตัวให้กับ Tribbie ค่อนข้างเยอะนะครับก็มีเรื่องของการแจกพลังงานนะครับ21 หน่วยทำให้ Tribbie ของเรานะครับพอเข้าสู่การต่อสู้มาปุ๊บตัวของเขาเองนะครับจะสามารถกด ulti ได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับรวมถึงว่าทุกการ follow up attack ของตัว Tribbie ในแต่ละครั้งนะครับก็จะมีการ regen พลังงานให้กับตัวของ Tribbie เพิ่มเติมด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วยทำให้เพื่อนๆนั้นไม่จำเป็นต้องใส่เป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานแล้วนะครับสามารถใช้เป็นสร้อย HP เปอร์เซ็นต์ได้เลย ซึ่งก็ส่งผลทำให้ damage ส่วนตัวของ Tribbie นั้นแรงมากขึ้นใช่ไหมครับ รวมถึงว่าตัว light cone นั้นก็ยังมีการแจกค่า critical damage เพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหม damage ส่วนตัวของ Tribbie นั้นก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็จะเป็น light cone ที่เน้นโฟกัสเรื่องของ damage ส่วนตัวของตัว Tribbie เนาะแต่ว่าก็จะมี part ที่สามารถ buff เพื่อนร่วมทีมได้เหมือนกันนะครับก็คือเวลาที่ตัวของ Tribbie ทำการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกไป เพื่อนร่วมทีมก็จะได้ค่า critical damage เพิ่มขึ้นทั้งทีมนะครับ 48%ด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณ buff ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าทุกคนนะครับลองดูในส่วนของ Eidolon 1ของตัว Tribbie ประกอบด้วยนะครับต้องบอกว่า buff แค่นี้ของตัวประจำตัวนะครับสู้ไม่ได้เลยเนาะ E1 ของ Tribbie นะครับจะช่วยทำให้เวลาที่ ulti ของ Tribbie นั้นกำลังทำงานอยู่ เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราคนไหนก็ตามนะครับมีการทำ damage ใส่ตัวของ monster มันจะมี damage เสริมจาก Tribbie นะครับซึ่งเป็น damage จริงอีก 24%นะครับโจมตีเสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ซึ่ง damage จริง 24%ตรงนี้นะครับก็จะลงหัว monster แค่ตัวเดียวเลย ก็คือ monster ตัวที่มีเลือดสูงสุดบนสนามเนาะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับก็นึกภาพประมาณนี้ก็ได้เนาะสมมติว่าเพื่อนๆนะครับเล่นตัวของเดอะเฮอร์ต้านะครับคู่กับ Tribbie E1 แล้วเดอะเฮอร์ต้าของเรานะครับใช้งาน skill ต่อสู้ในรูปแบบเสริมพลังใส่ตัวของ monster ทั้งสนามนะครับทำ damage รวมออกมาได้ทั้งหมด 1 ล้านด้วยกัน 1 ล้าน damage รวมตรงนี้นะครับจะถูกเอาไปคูณกับ 24%นะครับออกมาเป็น 240,000 damage ใช่ไหมแล้ว 240,000 damage ตรงนี้นะครับจะไปลงหัวบอสแค่ตัวเดียวเลยนะครับทำให้ตัวละครในผาปัญญาหลายๆตัวนะครับในเกมนี้พอคุณมี E1 ของตัว Tribbie ปุ๊บนะครับสามารถทำ damage single target ได้แรงมากๆเลยด้วย เพราะงั้นถือว่าเป็น Eidolon ที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวพอจอแนะนำมากกว่าในส่วนของการเปิดประจำตัวเนาะส่วนประจำตัว Yunli นะครับโดยสรุปแล้วก็คือจะมีเรื่องของการแจกค่า critical damage ให้กับผู้สวมใส่นะครับรวมถึงว่าเมื่อผู้สวมใส่นั้นทำการกดใช้งาน skill ultimate ในแต่ละครั้ง ก็จะมีการบวก damage การโจมตีต่อเนื่องนะครับให้เพิ่มมากขึ้น โดยสามารถ stack ได้สูงสุดทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งไอ้ damage การโจมตีต่อเนื่องตรงนี้นะครับก็แรงขึ้นทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีสวนกลับของตัว Yunli นะครับตอนที่อยู่นอก ulti ของตัว Yunli เองก็ตาม หรือว่าจะเป็นตอนที่ตัวของ Yunli นั้นทำการกด ulti เพื่อ counter damage นะครับตรงนั้นก็นับว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องเหมือนกันเนาะพอ light cone ใบนี้นะครับก็จะมีส่วนช่วยเพิ่ม damage ส่วนตัวให้กับ Yunli มากๆเลยนะครับก็ถ้าเทียบกับในส่วนของร้านค้าเฮอร์ต้าแล้วนะครับก็แรงขึ้นราวๆประมาณสัก 20%เลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่า damage ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับไม่ใช่ไฮไลท์หลักของ light cone ใบนี้ไฮไลท์จริงๆนะครับมันจะไปอยู่ที่ part นี้ทุกคน ก็คือเวลาที่ Yunli นั้นนะครับทำการใส่ light cone ใบนี้ใช่ไหมครับ monster นะครับจะมีโอกาสในการโจมตี Yunli เพิ่มมากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวของ Yunli นั้นจะสามารถ counter damage นะครับรวมถึงว่าก็จะสามารถได้รับพลังงานจากการโจมตีของ monster ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองเนาะบอกเลยว่าช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตในการเล่นแบบสุดๆไปเลยนะครับแต่ว่าบางคนก็สงสัยใช่ไหมครับว่าระหว่างในส่วนของประจำตัวกับในส่วนของ Eidolon 1นะครับอันไหนดีกว่า Yunli มากกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าถ้าเราเทียบกันแค่เฉพาะในเรื่องของ damage สดที่ออกไปในแต่ละครั้งนะครับ E1 นั้นจะแรงกว่าในส่วนของประจำตัวเนาะเพราะ E1 นะครับจะช่วยทำให้ damage ไม้ตายของตัว Yunli นั้นมีความแรงมากขึ้น รวมถึงว่านะครับก็จะเพิ่มจำนวนครั้งนะครับของการทำ damage ของ skill ultimate ด้วย เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้ว E1 ก็เลยอาจจะแรงกว่าประจำตัวนิดหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่า E1 นั้นไม่ได้เพิ่มเรื่องของการหลอกล่อ monster ให้กับตัวของ Yunli ใช่ไหมครับเพราะงั้นนะครับพอเพื่อนๆเอาไปเล่นจริงแล้วนะครับ Yunli ที่เปิดแค่ E1 นะครับไม่เปิดประจำตัว ก็ย่อมโดนตีน้อยกว่าในส่วนของ Yunli ที่มีการเปิดประจำตัวอยู่แล้ว เพราะในสถานการณ์จริงนะครับที่ไม่ได้อยู่ในหน้ากระดาษนะครับ Yunli ก็มักจะทำผลการได้ดีกว่าถ้าคุณใช้เป็นประจำตัวเนาะดังนั้นระหว่าง E1 กับประจำตัวพอจอยังคงแนะนำประจำตัวมากกว่าอยู่นะครับส่วน light cone สี่ดาวในรอบนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่ากลางๆนะครับคือโดยภาพรวมแล้วก็สามารถหยิบมาใช้งานได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะมี light cone ใบอื่นที่ดีกว่าเนาะใบแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ Planetary นะครับก็จะเป็น light cone ที่ช่วยเพิ่ม damage bonus นะครับให้กับตัวละคร carry ของเรานะครับโดยว่ามีเงื่อนไขก็คือตัวละครประสานนะครับกับตัวละคร carry ของเราเนี่ยจะต้องมีธาตุที่ตรงกันนะครับยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆเอาโบรเนียนะครับไป support ในส่วนของเบลดเอาซันเดย์ไป support ตั้นเหิงอีเบเตอร์ลูเน่นะครับหรือว่าเล่นสปาร์เกิลในทีมของเซเล่อะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะซึ่งก็นับว่าเป็น light cone ที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นการแจกเรื่องของ damage bonus แบบรวมๆใช่ไหมครับเพราะงั้น skill ต่อสู้การโจมตีปกตินะครับท่าไม้ตายการโจมตีต่อเนื่องต่างๆนานา ก็จะแรงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการใช้งานมันค่อนข้างยากนะครับก็คือธาตุของตัวละครประสานกับตัวละคร carry ของเรามันก็ต้องตรงกันด้วย ก็เลยทำให้เราใช้ light cone ใบนี้ได้ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของ Post Op นะครับก็เป็น light cone ใน path เฟื่องฟูนะครับก็จะมีความสามารถในการเพิ่มอัตราฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ buff ทำให้ ulti ของตัวละครของเราเนี่ยสามารถแจก heal ได้เยอะมากขึ้น ก็ถือว่าเป็น light cone ที่ดีนะครับก็มีส่วนช่วยทำให้ตัวละครเฟื่องฟูของเรานั้นนะครับสามารถโอน ulti ได้ไวมากขึ้นใช่ไหมครับยิ่งตัวละครเฟื่องฟูบางตัวนะครับมี ulti ที่ดีมากๆเช่นในส่วนของลิงชาหรือว่าหัวเป็นต้นเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะได้ประโยชน์จาก ulti ของตัวละครใน path เฟื่องฟูพวกนี้เยอะมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าที่ Post Op นั้นอาจจะไม่ใช่ light cone ที่ดีขนาดนั้นนะครับก็หลักๆแล้วก็เป็นเพราะว่า light cone สายฟรีใน path เฟื่องฟูเนี่ยนะครับมันดีมากๆเลยเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของ Quid Pro Quo นั่นเองนะครับมีความสามารถในการแจกพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแน่นอนว่า ulti ของเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะมาไวมากขึ้น ซึ่งมันเป็น light cone ราคาถูกเมื่อเทียบกับ Post Op ที่เป็น light cone ที่แพงกว่ามากๆเลยเนาะโดยภาพรวมแล้วก็เลยไม่ใช่ light cone ที่ดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของ Trend of the Universal Market นะครับก็เป็น light cone ที่มีจุดเด่นนะครับในการทำให้ตัวละครใน path อนุรักษ์ทุกตัวนะครับที่ใส่ light cone ใบนี้ไปเนี่ยมีความสามารถในการแปะ debuff ด้วย ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยนะครับเวลาที่เพื่อนๆนั้นใส่ตัวละครใน path อนุรักษ์นะครับที่ถือ light cone ใบนี้เข้าไปเล่นกับตัวละคร carry บางตัวนะครับที่ต้องการการแปะ debuff เช่นดรเรโชนะครับหรือว่าในส่วนของไอเกดอนเป็นต้น ตัวละคร carry พวกนั้นก็จะได้ประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นดรเรโชนะครับก็จะปาช็อคง่ายขึ้นมี damage ส่วนตัวที่สูงมากขึ้นนะครับหรือว่าไอเกดอนของเรานั้นก็จะสามารถเก็บ ulti ได้ไวมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็นับว่าเป็น light cone ที่ดีนะครับแต่ว่า light cone ใบนี้ก็จะมีข้อเสียหลักอยู่หนึ่งข้อนะครับก็คือเรื่องของการแจกค่า defense ที่ค่อนข้างต่ำมากๆทุกคนเพราะงั้นหมายความว่าตัวละครอนุรักษ์นะครับที่ใส่ light cone ใบนี้เนี่ยก็สามารถสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ร่วมทีมได้น้อยลงนั่นเองนะครับเจอผ่านอเวนจูรินนะครับก็สามารถสร้างโล่ได้บางลง ฟู่ส่วนนะครับก็จะรับ damage ให้กับผู้ร่วมทีมได้น้อยลงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเนาะว่าจะเปิดในส่วนของตัวละครใหม่อย่างในส่วนของ Tribbie ดีไหมเดี๋ยวในวันพุธนี้นะครับตัวละครก็จะเข้าแล้ว ซึ่งพอจอนะครับก็จะมีการเปิดตัวละครมา test ในไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูกัน รวมถึงว่าในวันรุ่งขึ้นนะครับก็จะมีไกด์ตัวละครออกมาด้วย เพราะสำหรับใครก็ตามที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจนะครับก็จะรอพอจอ test ตัวละครแล้วก็ทำไกด์ออกมาก่อนก็ได้เนาะใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์เหล่านั้นนะครับก็อย่าลืมกด sub ไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกัน คลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ